พันบุตรสีเทพผู้นั้น หม่อมฉันรู้ ว่าเขาเป็นใคร ข้าเป็นตัวแทนของพระมเหสีมาเจรจาความกับท่าน
พระมเหสีบัดนี้เป็นประการใดบ้างพระเจ้าค่ะ
โทษของออกพระลพบุรีตามพระอัยการกบฏศึก ให้ลิบราชบาทและประหารเจ็ดชั่วโคตร แต่เมื่อคืนพระมเหสีได้สิ้นสติสมปดีไปก่อน จึงต้องเข้าเฝ้าเพื่อให้พ่ออยู่หัว ทรงวินิจฉัยโทษตามพระอัยการในวันนี้
มีพ้นโทษประหารเป็นแน่
ท่านวามนพอจะมีหนทางใด ช่วยผ่อนหนักให้เป็นเบาได้บ้างหรือไม่เล่า ตื้นลึกหนาบางของท่านกับพระมเหสี ข้ากับพี่ทองดีรู้อยู่แก่ใจ บัดนี้เป็นยามหน้าสิวหน้าขวาน เราต้องช่วยพระมเหสีให้จงได้ ท่านมีความอะไรก็พูดออกมาเถิด อย่าได้ระแวงในตัวพวกข้าเลย
พระสนมพอจะหาทางให้ข้าเข้าเฝ้าพ่ออยู่หัวได้หรือไม่